ออก27นี่ละ
โอ้
เลขบ่ออกตัวอื่นดอก
มั่นใจคักเลย
มาแท้มั่นใจเลยเนาะค่ะ
มา ผมเลขสองตัวนี่ก็กันถือก็สิบ่หลายหมื่นอยู่บ่
อืม
กันถือเดียว คันบ่ถึงแสนก็สิให้แปะถึงพุ่นละ
โอ้จะเล่นตัวละแสนเลยวะเนี่ย
คันบ่ถึง
โอ้ยไปจังใดมาจังใด
ฮ่า
ไม่เจอกันนานเลย
บ่พ้อกันโดนมาจอบอยู่เด้พ่อ
ย่ำดำหน้าเต้
เข้า เข้าหลายงวดแล้วเปล่ะครับนี่
ไว้กับวานมันตั้งแต่มือพ่อกันมือสุดท้ายพุ่นละ
เขาเลยติ
แต่ จักงวดแล้วล่ะ
ประมาณกี่งวดครับนี่
บ่พ้อกันจักเที่ยเนาะ
ประมาณน่าจะอยู่ที่4งวดเนาะ
4 งวดแล้วเหรอครับ
ตั้งแต่เมื่อ
อืม
ว่าก็งามด้วยล่ะเลข เขาก็ใส่
สี่งวดติดแล้ว
สี่งวดเบิกทรัพย์ก็ไม่ได้ลง
ตามไม่เจอ
อืม
ตามไม่เจอ
<laughs> หาตัวยากกันวะ
เพียงแต่ว่าผมไปซื้อเลขซื้
เราบ่อยู่จักเที่ย
อ <coughs> ล่างมันออกบน
เออ
จังซี้ บาดนี้
ซื้อบนก็ออกล่าง
แม่น เพราะว่าผมมันใช้
อืม
งบมีจำกัดการซื้อ
เราซื้อหน่อยนะ
อ๋อ
บ่กลับจังซี้นะซื้อบ่
เอาตรงๆเลยติเอาตรงๆเลยติพอ
ซื้อแค่ตัวเดียวจังซี้ครับ งวดอัน89ก็ซื้อแต่98ลัง
อืม
อืม
89จังซี้นะ
อ๋อไม่กลับ
อืม
มันก็เลย มา คันสิซื้อ5 6คู่หรือ8คู่มันก็บ่เหลือแล้ว
อืม
ถือทุกงวดเลยเนาะ
เลขวิ่งมันเข้าอยู่ตลอดอยู่
ขายข้าว
งวดนี้ก็บ่พลาดดอกงวดนี้
ขายข้าวซื้อเลขเลย
ช่วงนี้บ่ได้ขายดอกเขาแต่ว่าไปขุดมันรับจ้าง
เออ <laughs> มาซื้อเลขโดยเฉพาะเอานะ
<laughs>
โอ้ยซื้อเลขโดยเฉพาะ
ขุดมันซื้อแม่นบ่พอบ่แม่นขายเขา
รถมันซื้อ
ขุดมันแน่กะ
เด้เนาะ
ดำหน้ารับจ้างแน่ มื้อละ
เพื่อหาทุนบอกว่า
400 ได้ 400หาทุน
หาทุนมาใส่ตัวนี้เลย
ว่าได้หยุดเล่นนี่
ตัวใดตัวคักๆเลยตัวแข็งๆเลยเนี่ย นำตัวเดียวเลยเนี่ยบ่
ครับ งวดนี้ก็สิคิดว่าสิเอาตัวเดียวคือเก่าหั่นล่ะนี่
เออก็ซื้อหน่อยแต่บาทเนี่ย
งวดนี้ก็ว่า สิเอาแขนแต่ว่าทุ่มหนึ่งพดว่าเป็นบนได้ทั้งเจ้าของเสียวลัง
อ
เอ้า
ื
กันไว้ทั้งบนทั้งล่าง
ม
คิดว่าฟันดีฟันว่าได้ป่าสองตัว
โอ้
โธ่
บานนี้เลขวิ่งนี่มันเฮ็ดออกมาแล้วมันเป็น82เลย
ฝันแบบไหนครับ
วิ่ง2กับ 8
2 กับ8เลขวิ่ง
เดี๋ยวเด้ออันพ่อเตี้ยเซียนเตี้ย
เลขวิ่ง 2กับ 8
เลขวิ่งนี่คือ2 กับ 8
ครับ
ฝันแบบไหนครับนาเตี้ยครับ
ได้ปลาสองตัว
ฝันได้ปลาสองตัว
คืนที่แรกนี่ได้สองตัวได้อุ้มขึ้นมา ตัวใหญ่เฮี้ยงนี่ เป็นครับปลาคล้ายๆปลาตะเพียนนี่แหละแต่ว่าตัวใหญ่ได้อุ้ม
อืม อื
คืนที่สองก็ซ้อนกันดี
ม ครับ
คือยังไปซิดนี่ละต้องหักได้ตัวเดียวตัวใหญ่นั่น
อืม
บานเลขวิ่งลงมา2กับ8
อืม
คิดว่าปลานี่มันสิเป็น7นะบ่มัน8ดอก มันก็เดียว2 ใส่2
ปลาแม่นบ่
7 8 7ปลาสิเป็น
ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปด
ตัวจับใส่ก็คือ ตัวแน่นเลยคือ27
27
แม่นครับผม
อันนี้
27นี่ผมว่า27นี่เป็นล่าง แต่ว่าหมู่เขาก็ว่าเป็นบน แล้วแต่สิเป็นบนผมอยู่เป็นล่างผู้เดียวเลยหรอก
เอาบนล่างกันไว้เนาะ
<laughs> ครับผม
ทั้งเทียมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
เฮาก็บ่จักว่ามันสิบนหรือล่างเนาะกลับไว้พร้อม
อาจจะเป็น แม่น ถ้าเป็นพวกสองนี่ก็จะมี27 29
27 29
ครับ
ได้จดไว้แน่บ่ค่ะ
สอง ผมบ่ได้จดไว้แต่ว่าผมเฮ็ดไว้แล้วนี่แต่ว่าบ่ทันเลี้ยงนะที่ทางดัง
โอ้
อันนี้เป็นเลขความฝันใช่ไหมครับ27
อ๋อใช้
29นี่
ครับมันตรงกัน
ตรงกับเลขสูตรไหมครับ
สูตรนี้มันก็ มันหลายอันมันมาร่วมกันจังซี่นะมันก็เลย
อืม
อืม
ตัวคู่มันเฮาหาใส่เอง
ครับ
อืม
ตัวคู่มันน่ะ
ได้อันจับคู่ไว้แล้วบ่
ก็ได้แต่เลขวิ่งนี่ละ
2กับ8 นี่
จับผมบ่ทันเขียนให้แต่ว่าผมก่อนผมจะบอกว่า27แล้วก็29 25หลักสองสามตัว
อืม มีสูตรเต็มบ่ค่ะ
ฮะ
มีสูตรเต็มบ่
สูตรเต็มมันสิหลายเราก็หลักแปดนี่ก็คือไอ้83
83
ครับผม
หลักแปด
86กับ 87
โอ้หลักสองมาแห้งเด้
83
แล้วก็
86 87
86
87
87
อันนี้บนหรือล่างครับเซียนครับ
ก็เท่านี้ครับ
เท่านี้
เลขซุมนี้แล้วแต่ครับ
บนล่างเนาะ
อืมบนล่างนำ
เพราะว่าแต่ว่าผมสิใส่ให้มันเป็นเลขล่าง
โอ
อืม้
ถ้าผมเฮ็ดนี่ผมสิซื้อเลขล่างแต่ว่าหลักแปดนี่ผมสิบ่เน้น
อืม
ผมสิเน้นหลักสอง
เน้นเลขสอง
ครับผม
หลักสอง
27น่ะมาตัวแรกตัวเต็งได้27นี่
แต่ว่าตามไปหลายมาหลายเซียนหลายอาจารย์เนาะ
อืม
หลักสองนี่ก็โอ้มา
มาครับว่า
หลายอาจารย์แห้งเด้
ประมาณบ่เหลือแล้วสอง
คำนวณนี่เออ สิตกหลักสองตลอดเลยเลขคำนวณน่ะ
สองบ่เหลือหรอก
สองนี่เด่นแห้งงวดนี่เนาะค่ะ
สามตัวนี้มีไหมครับเซียนเตี้ย
สามตัวนี่บ่ได้เฮ็ดช่วงนี้สามตัวบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเพราะว่า เลขที่ผมเฮ็ดออกมาส่วนมากนี่มันสิเป็นเลขล่าง
โอ
อืม
้
นะมันก็เลยบ่มีเลขสามตัว
ประมาณว่าเน้นล่าง
นั่นเลขล่างมันสิถูกง่ายกว่าเลขบน
ถือง่ายๆหยิบลอตเตอรี่ก็ถือเนาะ
นั่น
ชุดสองตัวล่างแต่ว่าขันมาบนก็อาจเป็นได้
มันก็เป็นได้คือกันมันก็
อืม
สองสามงวดแล้วเป็นเบิดเลย
มันก็มาได้ อื
เป็นบนเบิด
ม
แต่ว่าผมก็ยังมั่นใจว่ามันเป็นเลขล่างนะ
จ้ะ
อันคือยังงวดนี่ ว่าสิเอาคักๆแล้วงวดนี่ว่าว่างเงินก็สิไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปหนองหานหรือ
มีโตคักๆแล้วบ่ค่ะ
ไปหาลอตเตอรี่
มีโตคักๆคิดว่า
ตัวคักๆนี่ผมก็สินำมัน27นี่ละ
โอ
มั่น้ใจคักเลยนะพ่อ 27
แม่น
มีในใจแล้ว27
27นี่คือจั่งใดก็ต้องเอา27ไว้ก่อน
อืม
คือว่าเอาคักๆเลยใช่ไหม
แม่นแม่นครับออก27นี่ละ
โอ้
เลขบ่ออกตัวอื่นดอก
มั่นใจคักเลย
มาแท้มั่นใจเลยเนาะค่ะ
แม่น ผมเลขสองตัวนี่ก็คันถือก็สิบ่หลายหมื่นอยู่บ่
อืม
คันถือเดียว คันบ่ถึงแสนก็สิให้แปะถึงพุ่นละ
โอ้จะเล่นตัวละแสนเลยวะเนี่ย
โอ้ยเน้นเลย
<laughs> คันบ่ถึง
มั่นใจได้ 27
คันบ่ถึงเนี่ยเพราะว่าสิเอาคักๆว่า
โอ้ยอย่าว่าเด้อแต่กี้ก็อันนั้นเนาะ
เทิง
ฟื้อมอเตอร์ไซค์ย้อนเนาะ
ดำนาเทิง ขุดมันสะสมไว้นี่ก็สิ ถือก็ถือว่า
อืม
โอ้เซียนล่างนะเนี่ยตัวละแสนเนี่ยเนาะ
เซียนล่าง
<laughs> เลขล่าง มันเคยออกยามนี้พร้อมเลขอัน
อืม
ไอ้ 27
27 อ
งวดนี้พ่อมั่นใจเลยจะเอาขึ้นแสนใช่ไหม
ืม
มันก็สิเอาให้ส้นละรอเช็คเบิ่งเงินอีกก่อน <laughs>
<laughs>
งวดนี้แหละสินำมา
คันบ่ถึงก็ต้อง น้องๆละ
น้องๆแสนเลยเนาะ
แต่กี้
ย่านอย่างเดียว
แต่กี้ได้ซื้อมอเตอร์ไซค์บ่ค่ะแต่กี้ถูกเลขได้หยังแหน่แต่กี้
แม่นแต่ก่อนก็เอาเรื่อยเพราะว่าแต่ก่อนได้หลายอย่าง
อืม
รถมีแต่รถฟรีเบิดละบ่ได้เงินเฮ็ดงานดอก
รถฟรี รถฟรีนี่
<laughs>
<laughs>
คือถูกเลข
ไปเงินเลขอย่างเดียวขี่อยู่นี่ก็
อืม
เลข26คันขี่อยู่นี่
ครับ
อืมถูก 26ได้มอเตอร์ไซค์
ป่านนี้มันก็เก่าแล้วบานนี่ตายว่าต้องหาคันใหม่แล้วบัด
โอ้
<laughs>
ซื้อเงินสดเลยเด้
เอาไว้ซื้อสดอย่างเดียว
ก็เลยอัน
คันถือว่าคันบ่ถือก็ <laughs> ค่อยว่ากัน
เลขคุณพ่อนี่ดังได้หลายอยู่ในนี่เขาสิมาถามตลอด
แต่
ใกล้ออก
ว่าเลขนี่คันปล่อยออกไปบ่โดนเต็ม
อืม
เต็มมาเด้
เป็นทุกงวดเลยเด้
อืม
คันปล่อยออกไปบ่ทันโดนเต็มมื้อเช้าก็คุยกันอยู่ มื้อเช้าก็คุยกันเรื่องเลขอยู่เพียงแต่ว่า เลขมันกับเขาเจ้ามันก็ไปคนละทางดอก
เป็นจั่งใดซากันแฮงบ่เลข27ในหมู่บ้าน
ยั
ยังบ่
งบ่แม่นมีเลย
มีแต่ของเซียนเตี้ย
ยังไม่มีใครรู้
<laughs> ยังบ่ทันมีเลยว่าสิเลขดังบ่ทันเป็นเลขดัง มันซื่อๆอยู่แหม
อืม
โอ
อืม
เลข 27
้ ครับ
เซียนเตี้ยจอกบ่อน
เจ้ามือเขาก็คือสิบ่ย้านดอกเดะ
อืม <laughs> จักแล้วเนาะ
อืม
<laughs>
สิดัง ระเบิดระเบ้อก็บ่จักเนาะ
ดังดังโยนบ่27นี่
ครับ
โอ้สิซื้อได้บ่ล่ะบัดนี้
เติบหนึ่งอยู่เดะล่ะ
เจ้าของช้ากว่าหมู่
คิดว่า
<laughs>
ส่วนมากเลขคำนวณนี่สิบ่หนีกันสิชนกันคือวิ่งสองนี่หลายอาจารย์อยู่
แม่น สองนี่บ่คิดว่า โอ้ยคิดว่าจั่งใดก็มาสอง
อืม
แต่ว่าครูจับใส่ก็แม่นล็อกของมันเลข
อืม
อืม
ไอ้ตัวใส่นี่คือมันเป็นล็อกของมันนี่
อืม
สำหรับสองโดยเฉพาะ
ครับ
อืม
อืม
ถ้าติดสองนำหน้าปุ๊บลงตัวนี้เลยสามตัวนี้เลย
ครับ
มันสิลงเก็ดนอนหลายก็
ยกให้แน่บัดนี้
คือยังซีนี่นะครับ
อ่ะนาเตี้ย นาเตี้ยยกให้ดูหน่อยครับผม อ๋อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะครับ
จับนิ่งๆเด้อบัดนี้
นิ่งๆก่อนนะครับนาเตี้ยแคปหน้าจอแป๊บนึง
อืม
ครับอ๋อ FC แคปหน้าจอไว้นะครับ
อืมฟันไปตัวเดียวเลย 27บ่ธรรมดา เทิงฝันเนาะฝันได้ปลาสองตัวป่ะจ้า
ครับ
ฝันกระตรงกันอีก คือพ่อเตี้ยนี่สิเซียนคำนวณนะคะ
อ่ะเลื่อนไปเลยครับ
เลขจะเป็นเลขสูตรนะคะ ส่วนมากนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ เพิ่งเจอกันเนาะ
อืม
คือผมตามหานี่โอ้
ง วดสุดท้ายก็บอก
ไป 2 เดือนแล้วเหรอ
งวดสุดท้ายนั่นที่ งวดสุดท้ายที่พ่อกันเนาะ
ครับ
อืม
งวดนั้นบ่ทันทำเลขแต่ว่าได้เลขฝันเลขหนึ่งยังจำได้อยู่
ใช่ครับ
อืมอืม
บัดที่นี่ก็เลยมาทำได้เลข
ผมตามหาไม่เจอ อืม
คู่เดียวตัวเด่นเลยเลข17
ครับ
อืม
ก็เลยนำเลย17
โอ้ถูกหลายไหมครับ
เพราะว่าซุมนั้นก็ว่าโอ๊ย อาราเบ้แล้ววะ
อาราเบ้
ซื้ออีหลีละ17อ่ะ
เต็มอาราเบ้
ครับ
ถือเคย
<laughs> มัน
มันก็ถือกันแล้วผมมันออกบนผมซื้อลาง
อืม
<laughs> 17 ตัวเดียวแล้วงวดนั้น
เจ้าของ
ครับ
ซื้อบนล่างในตัวเนาะ
ก็อัน
เป็นแนวทางนะครับผมของเซียนเตี้ยนะครับผมเพิ่งเจอกันนะครับ FC ครับโอ้ยผมตามหานี่ประมาณ2 เดือนกว่านะครับเนาะเพราะว่าไม่เจอกันสักทีนะครับวันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับถูกมาแล้ว4งวดนะครับ FC ครับครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ